โอ้ยอากาศร้อนจังเลยอะฮะอาทิตย์ดวงมาเริ่มเลย ดอกไม้ก็เหี่ยว อย่างนี้โลกก็แย่ละสิ มาปลูกต้นไม้กันดีกว่า ช่วยกันช่วยกัน
นี่ไงคนละไม้คนละมือโลกก็ดูสดใสขึ้นได้
ร่วมสร้างสังคมดีกับช่องสามก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี ไวตามิลอิ่ม อร่อย มีโปรตีนจากถั่วเหลืองทั้งเมล็ด
ทำได้แบบง่ายมากแค่ปิดไฟหรือว่าปิดน้ำเวลาไม่ใช้อะไรที่มันเกินแบบฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยเราก็พยายามตัดตัดมันออกไปบ้างเดินทางวางแผนจะได้ไม่เปลืองน้ำมันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะ
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะคุณจ้อ
ครับ สวัสดีครับพี่แหม่มสวัสดีวันจันทร์นะครับเป็นไงฮะกรุงเทพเปลี่ยนไปไหมฮะ
ค่ะ ค่ะหวังว่าคงจะเปลี่ยนไปนะคะ <laughs> แล้วก็คนในวงการบันเทิงก็ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมคนที่
อ่า
สิบหก นี่กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
ไปดูว่าพี่